สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 นะ วันนี้เดี๋ยว ครูมีภารกิจที่บ้านนะครับ ก็เจอกันในสถานการณ์แปลกๆหวังว่านักเรียนคงจะทำ แบบทดสอบก่อนเรียนแล้วนะครับ มาต่อมาจะมาเริ่มเรียนกันเลย อันดับแรก เราจะมาคิดเลขเร็ว1นาที ที่เคยทำกันทุกรอบนะครับ นักเรียนเขียนสุ่มได้กับ เขียน ผลลัพธ์รอไว้เลย แล้วเดี๋ยวครูจะจับเวลา1นาที ให้ทำพร้อมๆกันในห้อง อาศัยความซื่อสัตย์นะ เพราะว่าครูไม่ได้เห็นพวกเรา เตรียมตัวไว้หรือยัง ข้อนี้ครูล็อกไว้ให้ง่ายมาก 1นาทีนะ จะเริ่มแล้วนะ 1 2 3 สุ่มได้ 1 3 4 7 ผลลัพธ์ 36 คิดให้ดีนะนักเรียน สุ่มได้ 1 3 4 7 ผลลัพธ์ 36 แค่บวกลบคูณหารกันเฉยๆ ไม่เท่าไหร่นะ เหลือเวลาอีก 30 วิสุดท้าย 10 วิสุดท้าย หมดเวลา เดี๋ยวคำตอบ กับลายเซ็นเดี๋ยวครูมา เซ็นให้ทีหลังนะ วันนี้จะมาคือเรื่องการวัดมุม ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าต้องเตรียม ครึ่งวงกลมมา มาดูอุปกรณ์ในการวัดมุม มีอยู่2อย่างก็คือที่เราเรียกง่ายๆว่าครึ่งวงกลม กับ ไม้โป หน้าตาเป็นอย่างนี้ ส่วนประกอบมันมีอยู่แค่2อันหลักๆก็คือแนว0องศา แนว0องศาเนี่ยมันจะมีทั้ง2ด้าน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวากับฝั่งซ้ายตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ แนว0องศา ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็จุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางเอาไว้ ใช้วางตรงจุดยอดมุม โอเคนะ อุปกรณ์มีเท่านี้ แต่ว่า ครูจะใช้เป็นหลักก็คือครึ่งวงกลม ต่อมาวิธีวัดมุมนะ ก็คือเนี่ยเอาจุดยอดมุมมาวางไว้ แล้วก็พาดแขนหนึ่งแขนเข้าไป ตรงแนว0องศา แล้วการอ่าน ไม่ มันต้องอ่านเริ่มจากศูนย์ก่อน ตลอด อย่างรูปนี้ มุม KSD พออ่านค่าได้ปุ๊บกลาง 70 องศาเห็นไหม เริ่มจากศูนย์ด้านใน มาดูอีกรูปนึง มุม GMP 0องศาอยู่ข้างนอก เห็นไหม แขนมันทาบที่0องศาอยู่ข้างนอกเนี่ย มันก็ค่อยๆ ไล่ระดับมาเรื่อยๆ จนถึง 135 องศา วิธีการวัดมีแค่นี้เลย ไม่ว่ารูปมันจะเอียงแค่ไหน รูปมันจะหมุนแบบไหน เราก็หมุนครึ่งวงกลมตาม ต่อมาการจำแนกชนิดของมุม อันนี้หน้า 125 ในหนังสือ ก็บอกว่ามุม 0มีขนาด0องศานะ แล้วมุมแหลมก็0ถึง90น้อยกว่า 90 ก็คือ 89 นี่แหละ ต่อไปมุมฉากก็มีขนาด 90 เป๊ะๆเลย มุมป้านก็คือมากกว่า 90 แต่น้อยกว่า 180หรือที่ครูพูดว่ามันมากกว่า 90 แต่ไม่ถึง 2 ฉาก แล้วก็มุมตรงจะเป็นเส้นตรงเนี่ย เขาเรียกว่า 180 องศา มุมกลับก็คือ ที่มันมากกว่า 180 เนาะ หรือว่ามากกว่า 2 มุมฉาก นะ ต่อไปก็แค่ทำหน้า 124 วัดมุมแล้วก็บอกชนิด ว่ามันเป็นมุมแหลม ป้าน ฉาก มุมตรง มุมกลับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยทำแบบทดสอบหลังเรียนนะนักเรียน ของครูก็มีเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็แค่ ทำแบบฝึกหัดไว้นะ เดี๋ยวครูจะกลับไปทบทวนให้อีกที สำหรับวันนี้แค่นี้นะ สวัสดีครับ